เอาละครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับผม อยู่กับผม BossHalf Channel วันนี้อยู่ในเกม Morning Village เช่นเคยนะครับผม มาวันนี้ในเมื่อ gem ตกปลามาแล้ว ก็คือเราจะไปวิเคราะห์ gem ตกปลากันนะครับผม ไปดูกันเลยครับ เนื่องจากว่า gem ตกปลาที่เอาไปจีเวลที่ใช้ตกปลาเนี่ยจะเป็นอัญมณีที่เรียกว่า charm นะครับผมอารมณ์สร้อยคอหรือว่าพวงกุญแจอะไรอย่างนี้ซะมากกว่านะครับ ก็เดี๋ยวจะไล่ให้ดูทีละชิ้น 2 ชิ้นนะครับผม ว่ามีอันไหนบ้าง แต่ก่อนอื่นไปดู ค่าอธิบาย attraction กับ control ก่อนดีกว่านะครับเผื่อใครสงสัยว่าพี่ครับไอ้ attraction กับ control สำหรับ ไปตกปลาที่เอามาเพิ่มของอัญมณีเนี่ยมันมีประโยชน์ยังไงเดี๋ยวไปอธิบายในแบบนะครับจะได้ไม่งงนะ เผื่อใครใหม่เผื่อใคร รู้อยู่แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับผมเดี๋ยวเข้าไปเดินอธิบายให้ฟังเพิ่มนะ เข้ามาในแบบตกปลากันนะครับผมมาตกปลากันดีกว่า จะได้อธิบายค่า attraction นะครับผม ตรงนี้จะมีค่า control ตรงนี้เป็นค่า attraction นะครับผม ยิ่งค่า attraction เยอะเลยการดึงดูดปลาเนี่ยตรงนี้จะพุ่งไปข้างหน้าขึ้นเรื่อยๆนะครับผม นี่ตรงเนี้ยค่า attraction ยิ่งเยอะ โอกาสตกได้ปลาระดับหายากๆเนี่ยก็จะสูงขึ้นนะครับผม ในทางกลับกันค่า control เยอะเนี่ยโอกาสได้ปลาห่วยๆเนี่ยก็จะน้อยลงนะครับ อย่างตัวอย่างนะครับผมติดเบ็ด กระจอกกระจอกนะ เห็นไหมครับผมเนี่ย ค่า control เนี่ยจะกลายเป็นว่ามีสีเทา มีโอกาสได้ common เยอะขึ้นนะครับผมแล้วก็มีโอกาสได้ rare ด้วย ได้ rare ขึ้นมานิดหน่อยแต่ว่า ปลาระดับ epic กับ legend เนี่ยจะไม่ได้เลยนะในทางกลับกันถ้าผมติด เบ็ดระดับดีหน่อยปุ๊บ ค่า attraction ผมเนี่ยจะมีพุ่งถึงระดับ legend นะครับผมแล้วก็จะไม่มีโอกาสได้ระดับ common นะครับผมก็คือเพิ่มค่า control กับ ค่า attraction เข้ามานะ ยิ่งค่า attraction เยอะกับ control เยอะเท่าไหร่เนี่ยโอกาสได้ปลาห่วยๆก็จะน้อยลงนะครับ โอเคไป แล้วก็ถ้าเข้าใจแล้วเราก็ไปดู gem กันดีกว่านะครับผมมาเดี๋ยวกลับไปตัดไปที่ map กันนะครับ โอเคครับตอนนี้ charm ที่ติดกับเบ็ดตกปลาตอนนี้มีทั้งหมด 7 แบบนะครับผมก็คือระดับ common 4 แบบแล้วก็ระดับ rare 4 แบบนะ ถ้าเกิดถามว่าในอนาคตมีโอกาสมี epic กับ legend มาไหมผมว่า ถ้ามา ขนาดนี้อาจจะยากนะครับผมเพราะว่าสิ่งที่เปิดเผยออกมาสำหรับการตกปลาในตอนนี้ ของพวกนี้ก็ค่อนข้างจะตอบโจทย์ในการติดแล้วนะครับผมฉะนั้นผมว่าระดับ Epic กับระดับ Legend เนี่ยน่าจะหวังยากนะครับว่าจะ ผลิตออกมาเป็นรูปแบบ charm ที่เอาไว้ติดเบ็ดตกปลานะครับผมในความคิดของผมส่วนตัวผมนะแต่ว่าถ้าเกิดอนาคตออกมาก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ โอเคเราไปดูระดับ Common 4 แบบก่อนดีกว่าครับผม มี Flowing Charm Flowing Charm เนี่ยจะเพิ่ม ค่า Attraction สำหรับ พวก River นะครับผมแล้วก็มี Briny Charm เนี่ย อันนี้เพิ่มสำหรับทะเลนะครับผม แล้วก็มี Tranquil Charm นะครับผมสำหรับ Lake นะแล้วก็มี Poison Charm สำหรับ Toxic Water นะครับผม ซึ่งอีแบบนี้ผมว่าคงไม่ค่อยมีใคร craft ระดับ common อยู่แล้วนะครับผมแต่ว่า จะถือว่าอธิบายเป็นพิธีแล้วกันนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะ แปะระดับไอ้แปะ charm ที่เหมาะสมกับแม่น้ำให้นะครับผมเหมือนเบ็ดนะ ก็ใช้ แบบเดียวกับเบ็ดเลยนะครับผมว่าติดอันไหนเหมาะกับอันไหนนะครับผมก็จะเพิ่มค่า attraction เข้าไปนะครับผมคือมีโอกาสได้ปลาหายากเพิ่มขึ้นนะแต่ว่าอันนี้ น่าจะไม่ค่อยมีใคร craft อยู่แล้วนะผมจะอาจจะข้ามประเด็นนี้ไปนิดนึงนะครับเพราะว่ามันไม่ค่อย จำเป็นเท่าไหร่แล้วก็ผมคงจะไม่ craft แน่นอนเพราะว่ามันดูเป็นขยะเกินนะ เทียบกับอดีตที่ผมเคย craft jewel ไอระดับ common มานี่มันกับดักทางการ craft ชัดๆนะครับผมก็เลย คงไม่มีใคร craft บอกเขาคงผู้ชนะก็คงจะทำมาเพื่อ ให้มันเป็นแบบว่าดูเป็นพิธีนะครับมันจะได้ ดูมีอะไรหน่อยยังไง craft มาก็ขยะสดดีๆนี่เอง ดังนั้นก็ไปดูอัญมณีที่เหมาะกับ แม่น้ำแต่ละแบบกันเลยครับตามนี้นะครับผม โอเคคราวนี้ เราจะมาดูอัญมณีหลักๆที่น่าจะติดกันนะครับผม3แบบระดับ rare นะครับผม ก็มีทั้งหมด3แบบก็คือ Alluring Charm Steady Charm แล้วก็ Precious Charm นะ ผมว่าที่น่าสนใจ จริงๆที่คนเขาติดกันเนี่ยจะเป็น Alluring Charm นะครับผม หมายว่าทำไมเพราะว่ามันจะยิ่งเพิ่มค่าโอกาส ได้ปลาหายากขึ้นไปอีกนะครับผมก็ถ้าใครว่าสมมติว่าเกรดตรงนี้ได้ปลามีโอกาสได้ปลา Legend เนี่ยแต่ถ้าเกิดติด Alluring Charm มีโอกาสได้ปลา Relic อะไรอย่างเงี้ยนะครับผม คราวนี้การล่าปลาระดับ Relic เนี่ย จะเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้นนะผมว่าคนส่วนใหญ่ก็ติดตัวนี้กัน แต่ว่าถ้าเกิดติด Steady Charm จะเพิ่มค่า Control ก็คือลดโอกาสได้ปลาห่วยๆลงไปนะครับอันนี้ผมว่าคนไม่ค่อยน่าจะ คน craft น่าจะน้อยนะเพราะว่าการลด โอกาสได้ปลาห่วยเนี่ยผมว่ามันไม่ใช่อะไรที่ ล่อตาล่อใจเพื่อให้ craft ขนาดนั้นนะผมว่า และอันสุดท้ายคือ Precious Charm ผมว่าอันเนี้ยก็น่าจะเป็นอันที่น่าสนใจมากนะครับคือเพิ่มน้ำหนักปลานะ คือปลาแต่ละตัวเนี่ยเวลาเราตกได้มันจะมีค่าน้ำหนักมันอยู่นะครับผม เดี๋ยวผมให้ดูนะ ในตารางแข่งขันพวกเนี้ยยิ่งถ้าเกิดเราติดอัญมณีที่ สามารถเสริมค่าน้ำหนักเข้าไปได้อีกเนี่ย เรามีโอกาสติด top 10 ได้ง่ายขึ้นนะครับผม ฉะนั้นผมว่าเนี่ยควรจะแข่งกันหนักขึ้นนะถ้าเกิดมี Precious Charm กันติดกันนะครับผม โอเคครับผมคราวนี้ถ้าเกิดว่าจะติดคู่กับเบ็ด ยังไงส่วนใหญ่ผมว่าคนก็ติด Alluring Charm กับ Precious Charm คู่กันนะอย่างละเม็ดอ่ะ เพราะว่า เป็นการจับคู่ที่ดีที่สุดแล้วนะครับผมถ้าเกิดเราจะมาแข่งอันดับ กับคนอื่นผู้เล่นคนอื่นนะครับผมก็อย่างที่ทราบกันอย่างที่ผ่านมาเนี่ย การที่แจกกล่องม่วงให้กับผู้เล่นที่มี อันดับ สูงๆในการฟาร์มกิลกับฟาร์ม ปลาอันดับนะครับผมไอปลา10อันดับนะ แล้วก็ฟาร์มหาเหรียญกิลได้เยอะๆนะครับผมเจ้าเหรียญเปลือกหอยเนี่ย ฉะนั้นผมว่าผู้เล่นส่วนใหญ่น่าจะตีบวกเบ็ดระดับ legend เป็นบวก7แล้วก็ ติด Alluring Charm กับ Precious Charm ที่เพิ่มค่าน้ำหนักกับค่า Attraction เยอะๆนะ อันนี้ผมจะยังไม่พูดถึงคุณสมบัติที่มันจะมาพร้อมกันนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวผมจะไปพูดอีกคลิปหนึ่งนะเดี๋ยวมันจะยาวเกินคลิปนี้นะผมพูดแค่สั้นๆกับ Jewel ก่อนนะครับผมส่วนเรื่องคุณสมบัติเนี่ยเดี๋ยวผมไปพูดให้คลิปหนึ่งแยกเป็นคลิปแยกนะครับ แต่ถ้าเกิดคนถามจะถามว่าคน craft เยอะไหมครับถ้าเกิดผมว่าสุดท้ายคนก็ craft แค่ อย่างละเม็ด2เม็ดนะครับ ผมว่ายังไงก็คงไม่มีใคร craft มาเยอะแยะนะครับเพราะว่ามันติดกันแค่2เม็ดอยู่แล้วเต็มที่มันติดมากกว่านี้ไม่ได้อยู่แล้วอะ แล้วก็ Steady Charm เนี่ย Steady ผมว่าน่าจะแทบไม่มีคน craft เลยนะยังไงคนก็น่าจะไป craft เอา Alluring กับ Precious มาซะเยอะมากกว่านะ ยิ่งเศษ gem ก็อันนี้ผมว่าเศษ gem ช่วงนี้จะขายดีเป็นพิเศษเลยเพราะว่าต้องการเอาไปรีอัญมณีกันนะครับผม ก็สำหรับสายลงทุนน้อยกับสายฟรีเนี่ยผมว่าคงยังไม่ค่อยมีใครเข้าไป หยิบจับมาเป็น <laughs> หยิบจับมาใช้เท่าไหร่นะผมว่าสุดท้าย วัตถุประสงค์มันก็เพื่อไปแข่งตารางอันดับบางทีอาจจะเป็นชิงกล่องม่วงซีซั่นหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ส่วนผมจะ craft มาไหมตอนนี้ผมยังมองว่าอาจจะไม่ทำนะครับแต่ อาจจะไปยืมคนอื่นมาทำคลิปนะอันนี้ผมไม่มั่นใจนะครับว่าจะ ได้หรือเปล่านะแต่ถ้าเกิดได้ก็อาจจะมีคลิปผมมานะครับผม เพราะว่า ผมมองว่าการตีบวกเบ็ดระดับ legend เนี่ยมาใช้วัตถุดิบแบบเยอะมาก <laughs> กอไก่ล้านตัวเลยครับผม และการตีเบ็ดระดับ rare กับระดับ epic เนี่ยก็ดูไม่ค่อยคุ้มค่ากับที่ผมจะไปตีบวกเลยครับผม ก็เลยเรื่องนี้ผมอาจจะปล่อยผ่านไปก่อนนะครับผมแต่ว่าจะทำคลิปวิเคราะห์ อะไรต่างๆให้นะครับผมเผื่อเพื่อนๆเอาข้อมูลเป็นการตัดสินใจเพิ่มเติมนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวจบอันนี้ก่อนนะกันนะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ คลิปอาจจะมาอีกที ช่วงปีใหม่นะครับผมยังไงก็ สวัสดีปีใหม่ Happy New Year ทุกคนนะครับผม โอเคคลิปนี้จากลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ